ค่ะ JK โนแนะนำบ้านสวยสไตล์ลอฟท์นะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ พื้นที่กว้างค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งงาน สิบเอ็ด ตารางวา ราคาแปลงนี้ หนึ่งล้านสามแสนบาท สดได้ผ่อนได้ยื่นกู้ได้นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ บ้านสวยสไตล์ลอฟท์น่าอยู่ เหมาะสำหรับผู้รักธรรมชาติเลยทีเดียวค่ะ น้ำไฟสะดวกอยู่ใกล้เซเว่น พื้นที่ใช้สอยกว้าง สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัวค่ะ สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับในวันนี้ JK โน ขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ